ซีโร่โปรตีนคือการกินโปรตีนให้เข้าใกล้ศูนย์เขาเรียกว่าการบำบัดร่างกายฉบับเร่งรัด เราจะลดการเผาในร่างกายเรา เพื่อไม่ให้เกิดยูเรียไนโตรเจน สังเกตง่ายๆกลิ่นฉุนๆกลิ่นแอมโมเนียกลิ่นยูเรียนั่นแหละที่มันออกทางปัสสาวะเรา เมื่อไหร่ที่เราปัสสาวะแล้วมีกลิ่นฉุนมากๆแปลว่าเรากินอาหารที่เกิดการสันดาปสังเคราะห์แล้วเกิดยูเรียไนโตรเจนสูงอาหารกลุ่มไหนบ้างหนึ่งเลยก็คือเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อแดงเนี่ยเกิดยูเรียไนโตรเจนสูงกว่าพวกเนื้อปลาเนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ตัวอื่นสองการกินนมเราสังเกตดูว่าถ้าเราดื่มนมเยอะดื่มน้ำน้อยบางทีปัสสาวะก็มีกลิ่นฉุนมากสามการกินไข่ไข่เนี่ยวันละฟองสองฟองอาจจะไม่ได้รู้สึกแต่คนที่เป็นไตระยะท้ายๆแล้วไปอัดไข่วันละหกฟองเจ็ดฟองเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายว่ามีกลิ่นแอมโมเนียออกมาเยอะถ้ากลิ่นแอมโมเนียยูเรียเนี่ยมันออกทางปัสสาวะน้อยมีกลิ่นฉี่ติดปลายจมูกแปลว่าไอแอมโมเนียยูเรียมันคั่งในร่างกายไม่ยอมออกทางปัสสาวะมันจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกายเราทำให้เกิดภาวะยูรีเมียเขาเรียกภาวะยูเรียคั่งในสมองทำให้สมองอักเสบหรือถึงกับตุยได้เลยนะสี่คืออาหารจำพวกถั่วห้าคืออาหารจำพวกเห็ดสำหรับพี่ๆที่ต้องการทำซีโร่โปรตีนฉบับเร่งรัดสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ให้เราเอาผลตรวจมาตั้งต้นไว้ก่อนทำไปครบสองอาทิตย์เราค่อยไปตรวจเลือดแล้วดูว่าภาวะแทรกซ้อนเรามันเยอะไหมแล้วยูเรียไนโตรเจนในเลือดเราน้อยลงหรือเปล่าแล้วยังไงฝากกดติดตามด้วยใครมีคำถามก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันเนาะ